สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาส่องเลขจากต้นไม้มงคลนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เลขหวยอะไรกันบ้าง อันนี้อยากจะบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นไม้มงคลส่วนมากแล้วก็จะให้โชคให้ลาภนะคะ แล้วก็จะหาส่องดูแบบนี้ล่ะค่ะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็สามารถตีได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเห็นเราก็จะบอกนะคะว่าเป็นเลขอะไร นี่จะเห็นว่าเรามาหาส่องตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนคืนนี้จะมีแบบว่า มันเงียบสงบดีอะค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมารบกวนนะคะ ยังไม่เห็นนะคะ ต้นนี้ยังไม่เห็นนะ ส่วนต้นนี้จะเป็นเศรษฐีวินสันนะคะ เราก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเห็นจากลายน้ำนะคะเพื่อนๆ เป็นคราบน้ำนะคะ ที่จะเป็นตัวเลขอะค่ะ แล้วก็ส่องดูแล้วก็เพ่งดูนะคะ มันก็จะเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นวงกลมเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะตีนะ อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะคะ คือมันชัดไป อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเลขอะไรได้คะ มองยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้เราจะส่องวันที่ 13 นะคะ วันอาทิตย์วันที่ 13 นะคะ ก่อนที่หวยจะออกนะคะ 13 มีนาคมค่ะ 2565 นะคะ แต่ว่าอาจจะลงคลิปเดือนเมษานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าลงไม่ทันนะคะ มันจะมีคลิปหลายๆคลิปที่ลงไปแล้ว ยังไม่ค่อยเห็นตัวเลขชัดเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ อันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูที่กระถางต้นไม้มงคลนะคะ เพราะว่าเคยเห็นนะคะเพื่อนๆ มันเป็นลายน้ำอะค่ะ ไอ้งวดที่ออก 58 นะคะเพื่อนๆ คือมันจะเป็นตัวเลขชัดๆเลยตรงนี้ว่าเป็น 58 ตรงนี้ คือเราเรียกแฟนมาดูเลยนะคะ ว่าเป็นตัวเลข 58 แต่ว่ามันอั้นก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นลายน้ำเนี่ยค่ะ เป็นคราบน้ำ เวลาเรารดน้ำเนี่ย เวลามันแห้งเนี้ย ก็จะเห็นเป็นคราบน้ำเห็นไหมคะ ตามกระถางต้นไม้มงคลอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะหาได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ยังดูไม่ออก ลองมาดูกระถางนี้ อันนี้ก็เริ่มชัดนะคะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นเลข7ได้ไหมเลข7หรือไม่ก็เป็นเลข1มาอย่างนี้นะ เลข7หรือไม่ก็เลข1นะคะ อันนี้เป็นเลขอะไรดูไม่ค่อยออกนะคะ แต่เห็นที่ชัดๆเลยคือเลข7นะตรงนี้8เหรอคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรลองดูนะคะ ลองดูนี้ อันนี้ไม่ค่อยชัดแต่อันเนี้ยคือชัดมากค่ะ เราว่าน่าจะเป็นเลข7นะเพื่อนๆ เนี่ยตีมาอย่างนี้เลข7อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะเหมือน8มากเลยอ่ะ ลองตีดูนะคะ ไม่8ก็อะไร6เหรอ มาอย่างนี้ หรือไม่ก็3เหรอ ตึ๊ดตึ๊ดมาอย่างนี้เหรอ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ ดูกันเอาเองนะคะ เนี่ยมองดูตามกระถางเนี้ยนะคะเพื่อนๆ โอ้ ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะเพื่อนๆตีเอาเลยนะคะ เราก็มองมาตั้งแต่ตอนกลางวันนะคะ เพื่อนๆเราก็ยังมองไม่ออกนะคะ ว่ามันเป็นเลขอะไร เนี่ยเวลามีคราบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะส่องเป็นตัวเลขได้เลยนะคะ มันเป็นความเชื่อนะคะ สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้มงคลนะคะ มีกระถางนี้ที่ชัดเลยนะคะ คือเลข7ค่ะ แต่อันนี้เพื่อนๆตีเอานะคะ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ เรียบมากค่ะ ไม่มีแม้แต่รอยน้ำเลยนะคะ ต้นไม้มงคลเป็นต้นไม้ที่เราชอบมาดูแล้วมันเจอเลขจริงๆนะคะเพื่อนๆ มันอาจจะได้เลขตัวเดียวหรือว่าเลข2ตัวหรือว่าคาดเคลื่อนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นต้นที่เราชอบมาส่องเหมือนกัน บันไดเศรษฐีนะคะ เนี่ยเราชอบมาดูว่ามันออกยอด เนี่ยมันออกยอดกี่ต้นนะคะ เนี่ย ต้นนี้ หรือว่าต้นนี้เนี่ยเรามาส่องดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ย มันออกกี่ต้นเดี๋ยวนับ มองกล้องไม่ค่อยออก เนี่ยดูมันติดกันเลยนะคะ3ต้นไล่กันเลยนะคะเพื่อนๆ1 2 3 3ต้นนะ บางครั้งนะเพื่อนๆที่เราสังเกตคือเนี่ยถ้ามันออกยอดอย่างเงี้ยให้เรานับได้เลยว่ากี่ยอดแล้วก็มีเทคนิคอีกอย่างคือนับใบค่ะ อย่างออกยอดมายอดนึงอย่างเงี้ยสมมุตินะคะแล้วก็นับใบ1 2 3 4 5 6ไปอย่างเงี้ย นะอันนี้มันต้นสูงแล้วนะคะ ไม่ต้องไปดูมันแล้วค่ะแต่ถ้าออกมาต้นเล็กๆอย่างเงี้ยลองดูนะคะ มี3ต้นนะเพื่อนๆอันนี้มี1ต้นนะคะเนี่ยเราก็ดูเอานะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะที่แม่นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นโป๊ยเซียนนะคะเพื่อนๆเวลาที่ต้นโป๊ยเซียนออกดอกครั้งแรกนะเพื่อนๆให้มานับดอกเขานะคะว่ามีกี่ดอก ใกล้วันที่หวยออกนะคะให้มานับดูได้เลยนะคะ นับเลยค่ะอันนี้มีกี่ดอก1 2แล้วก็3 3เล็กๆ3ดอกเล็กๆนะคะ อันเนี้ยเราจะมานับบ่อยมากเวลาต้นโป๊ยเซียนออกดอกนะคะเราก็จะมานับดอกโป๊ยเซียนนะคะในช่วงที่ก่อนหวยออก 2-3 วันอย่างเงี้ยเราจะมานับเลยแล้วก็สังเกตว่ามันตรงมากเลยนะคะเพื่อนๆลองดูกันเลยนะคะ แล้วก็เศรษฐีวินสันอีกต้นนะคะ เศรษฐีวินสัน จากที่เคยปลูกเลี้ยงมาแล้วก็ส่องเลขมาก็ยังไม่เคยได้นะ ตามคราบน้ำเงี้ย มันมองไม่ค่อยชัดนะคะไม่ค่อยได้ตัวเลขเลยค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะได้ตรงโป๊ยเซียนแล้วก็บันไดเศรษฐีนะคะแล้วก็จากกระถางต้นไม้อะค่ะส่วนมากที่จะได้นะคะ คราบน้ำมันเป็นอย่างเงี้ยมันมองไม่ออกแล้วก็ไม่เป็นตัวเลขเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นโป๊ยเซียนอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ออกดอกนะคะ เพิ่งออกดอกมา มี3ดอกนะคะ ใช่ไหม3ดอก มี3ดอกนะคะ อันนี้ยังไม่ออกดอก มี3ดอกนะคะเพื่อนๆแล้วแต่จะตีเอาเลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะต้นไม้มงคลที่เราดูมาแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบ เป็นตัวเลขมาให้เราเสมอนะคะทุกๆงวดเลยแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆในการตีเลขหวยนี้นะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็เม้นมาบอกกันด้วยนะคะหรือว่าใครจะเอาวิธีนี้ นำไปส่องเลขที่บ้านก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ